หลังจากกระบะโฉมใหม่ Ford Ranger มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปีที่ผ่านมา และปัจจุบันเริ่มทำตลาดกันแล้วนะครับ ทางด้านฝาแฝดอย่าง Volkswagen Amarok ที่เป็นพันธมิตรใหม่ในโมเดลล่าสุดนี้ มีการเผยวันเปิดตัวออกมาแล้วนะครับ หลังจากปล่อยภาพทดสอบคันจริงออกมาเมื่อปลายเดือนก่อน แน่นอนว่ากระบะใหม่คันนี้จะใช้พื้นฐานงานวิศวกรรมเดียวกับ Ford Ranger และมีตัวช่วยในการขับขี่ที่หลากหลาย สำหรับตัวรถของ All New Amarok จะมีความยาว 5,350 มิลลิเมตร ซึ่งยาวมากขึ้นกว่ารุ่นเดิม 100 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาวขึ้น 175 มิลลิเมตร เป็น 3,270 มิลลิเมตร มีมุมในการปีนไต่ที่ดีขึ้น ล้ออัลลอยจะมีขนาด 17 นิ้ว และสูงสุด 21 นิ้ว ในบางรุ่นสามารถรองรับการบรรทุกหนักได้มากถึง 1.2 ตัน เครื่องยนต์จ้างอิงมาจากกระบะ Ford Ranger นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีเซล V6 ขนาด 3.0 ลิตร ที่ให้กำลัง 250 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ รวมถึงดีเซล 2.0 ลิตร 4 สูบเรียง ตัวช่วยในการขับขี่มีมากถึง 30 ระบบ และมากกว่า 20 ระบบ เป็นระบบใหม่ที่มีในกระบะ Volkswagen ซึ่งการผลิต All New Amarok โฉมใหม่ จะย้ายจากเยอรมนีและอาร์เจนตินา ไปยังโรงงาน Ford ในแอฟริกาใต้ ส่วนโฉมเดิมยังคงมีการผลิตต่อไปในโรงงานอาร์เจนตินาที่เมืองปาเชโก เพื่อตอบสนองความต้องการจากตลาดอเมริกาใต้ สำหรับการเปิดตัว All New Volkswagen Amarok จะเกิดขึ้นครั้งแรกในโลกวันที่ 7 กรกฎาคมปีนี้นะครับ โดย Amarok โฉมก่อนจำหน่ายไปแล้วกว่า 830,000 คันทั่วโลก ทั้งในยุโรป อเมริกาใต้ แอฟริกาใต้ และโอเชียเนีย ส่วนออสเตรเลียเป็นตลาดสำคัญอีกหนึ่งแห่งนะครับ ซึ่งมีการซื้อประมาณ 10% ของยอดทั้งหมด และมากกว่า 32,000 คัน จะเป็นรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ V6 และการที่โฉมใหม่มีขุมพลัง V6 จาก Ford ให้เลือก น่าจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดี